เอาเอา
พึ่ง
กับกับเพียกับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่าเช่นเคยกับช่องจ่าเอียง Channel นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อ เฮ้ย ไอสัตว์เล่นเฮียอะไรเนี่ยฮะนะครับ วันนี้อยู่เกม Wild Bounty Showdown นะครับ เออนะครับนิยมสุดแล้วช่วงนี้นะครับ เกมนี้นะครับนั่นหญิงของค่าย พี จี นะครับเพื่อนๆอ่าหลังจากเมื่อวานเล่นเสาถ้ำโอ้โหโคตรมันนะครับเพื่อนๆย้อนดูคลิปได้เลย ทุนพันเดียวไอ้สัตว์แตกนอกไหลเข้าฟรีโอ้โหนี่ได้มา หกพัน นะครับมาสานต่อนะครับเออก็เลือกเกมนี้ดีกว่าว่าจะเราลงทุนเกมอะไรดีก็จิ้มมาเกมนี้นะครับ Wild Bounty Showdown อ่านะครับทุนแบบนี้ bet หนักแน่นอนแต่เล่น bet เท่าไหร่หรือว่ากดเท่าไหร่นะครับตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยและก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับง่ายๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละสี่เกมเออนะครับแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปนะครับแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตกันนิดนึงสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญอ่าเอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะกูปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมานะครับหลังจากเมื่อวันแตกมาห้าเท่านะครับแตกมา ห้าพัน เออก็คิดอยู่นานแม่งเล่นเกมอะไรดีวะ ช่วงนี้ไอ้แปะแม่งก็ไม่ค่อย work นะตกดำบ่อยก็เลือกอยู่พักหนึ่งนะครับตัดสินใจมาเกมนี้นะครับกำนันหญิงมาเดี๋ยวลุยกันเลย นะครับ auto ก่อน bet สิบเดี๋ยวดูลายก่อน พูดถึงเกมนี้แม่งก็เสี่ยงเหมือนกันนะเออกูเล่นแม่ง ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่ชาวบ้านแม่งแตกดียิบหายเลย กูไม่ค่อยเท่าไหร่นะกับเกมนี้นะครับบวกบางๆครับแต่ว่าแม่งก็ ไม่รู้จิ้มเกมอะไรดีนะเออเกมนี้แม่งทางเลือกดีสุดแล้วสำหรับกูในตอนนี้นะครับเพื่อนเออถ้าแตกแตกหนักเลยเกมนี้นะครับคูณโหดมากๆเรามาครึ่งแผงอุ้ยลุ้นฟรี หล่นไม่เผือน ไม่หล่นเดี๋ยวกูซื้อละ หล่นมาดิหล่นหน่อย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  เปิดมาหล่นหน่อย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 ไม่มาเดี๋ยวกูซื้อ สี่สิบลดสามพันมาครึ่งครึ่งเออมากดสามพันนะครับหรือไว้สามพัน นะครับแต่ทุนกูพันเดียวเองนะตั้งต้นน่ะ เออแตกเสาถ้ามาลุยต่อนะครับยังไม่ถอน มาวัดกันข้างในนี่แหละ ดอกแรกเปิดไหมอู้สวยเคเอ้ยดอกนี้สวยดิสองพันหนึ่ง โอ้โหหมวก โอ้โห ยบวกมาเลยหมุนแรก โอ้โหน่ารักชิบเป่งเลยอ่ะ หกพันหกร้อยห้าสิบหกโอ้โหดอกแรกก็คืนทุนบวกกำไรมาสองพันเอาละขอร้องอย่างเดียวอย่าว่าว เออได้ได้ชอบว่าวเกมนี้เห็นไหมว่าวทรงแล้ว เอ้ย เฮ้ยโอ้โหว่าวสี่ว่าวห้า เออหมวก เอโดน เอโดนกับเหล้าสิบหกพันแปดสิบแปดอือหือ โดนตรูโดนตรูพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้โหหมื่นกว่าตอนนี้ เอ้ยโอ้โห ได้ไหมวะ เอ้าโอ้โหในฟรีแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอ้โห ได้สองครั้งแล้วช่วงหลังนะครับเพื่อนๆในฟรีมา ว่าได้ยาวว่าวนะ เออถ้าว่าวนี่ไม่ชอบเลยอะ นี่มาเล่าหนึ่ง โอเคขาดสาม เอ้ย โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย ในฟรี หมวก โอ้โหหมวกขาดสองตัวยากกว่าขาดอี โอ้โหในฟรีเกมนี้อีกแล้วว่าวล้วนๆเลยดูดิ โอ้โหเอาเข้าไป หมวกมาทีนึง สวยสามร้อยยี่ยังไงต่อ แม่งจะจ่ายดีแตกแสนแน่นอนรู้สึกว่าแม่งถ้าคูณสัก สองร้อยห้าสิบหกนะมีแสนนะครับ สองหมุนจ่ายน้อย อุ้ยงามๆหน่อยอ่ะ งามเหมือนดอกแรกอ่ะที่ให้กูอ่ะ วายหนึ่งหมวกโอ้โห แม่งถ้าโดนหมวกดอกนี้บันเทิง โอ้โหจบซะแล้ว โอ้โหไม่เป็นไรในฟรีด้วย เก้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ กดไป สามพัน นะครับเพื่อนม้วนเดียวจบเลย โอ้โหสารตั้งต้นจริงๆคือพันเดียวนะต่อมาจากเสาถ้ำเมื่อวานนะไปย้อนรับชมรับฟังได้เลยเออนะครับแตกมา ห้าพัน ก็มาลุยต่อโอ้โหไม่ผิดหวังสอง อี พี กำไรหมื่นพันโอ้โหตบมือสิครับรอเหี้ยอะไรอยู่นะครับพวกมึง <laughs> โอ้โหเลือกเกมนะครับลงทุนได้คุ้มค่าจริงๆ โอ้สำหรับ Wild Bounty Showdown นะครับก่อนจากกันย้ำเรื่อง lucky กันอีกรอบนอกจากจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกแล้วนะครับในกลุ่มเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันด้วยเหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กันเออนะครับเห็นใครเล่นในเกมไหนแตกมึงก็ตามไปเลยที่เขาแชร์มานะครับดีว่าปั่นคนเดียวแน่นอนนะครับเพื่อนๆมึงปั่นคนเดียวมึงไม่รู้หรอกเกมไหนมาไม่มาช่วงนี้ถูกไหมนะครับอันตรายมากๆนะครับและในกลุ่มนะครับเข้าครั้งเดียวอยู่กันถาวรยาวๆไปเลยตลอดชีพนะจ๊ะใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยอ่ะก็ก่อนจากไปนะครับฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ